ขณะที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะครับกิจกรรมประวัติศาสตร์อย่างวิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิกครับก็จัดขึ้นเพื่อส่งต่อกำลังใจจากพี่น้องคนไทยสู่นักกีฬาทีมชาติไทยก็ผ่านการวิ่งต่อเนื่องนะครับ61 วัน 35 จังหวัดครับระยะทาง 4,606 กิโลเมตรเทียบเท่าระยะทางจากกรุงเทพไปยังกรุงโตเกียวนะครับล่าสุด 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับวิ่งต่อเนื่องเป็นวันที่ 37 จากจังหวัดลำพูนมายังจังหวัดเชียงใหม่ระยะทาง 37.6 กิโลเมตรก็เริ่มต้นออกสตาร์ทนะครับจากสนามกีฬากลางจังหวัดลำพูนครับได้รับเกียรติจากนายชัชวาลฉายบุตรครับก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนทำหน้าที่เชิญธงชาติไทยก่อนออกตัววิ่งในกิโลเมตรแรกของวันที่ 37 นะครับร่วมกับคณะผู้บริหารในจังหวัด สำหรับกิจกรรมตลอดทั้งวันก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับวิ่งผ่านแลนด์มาร์คสำคัญนะครับทั้งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาราวๆ 5 ชั่วโมงส่งต่อและก็รับธงชาติไทยกันจนมาถึงสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจะเป็นจังหวัดที่ 21 ที่ขบวนธงชาติไทย ผ่านได้สำเร็จนะครับอีกทั้งยังสะสมระยะทางจากการวิ่งเพิ่มเป็น 2,807 กิโลเมตรแล้วครับ
เอาธงไปฝั่งนู้นหน่อยเอาธงไปฝั่ง